อ่ะแล้วใครจะเล่นอันเนี้ย
เนมเนมเป็นฆาตกร
ไอเนมมัน
แม่งเอ้ยเล่นไม่เป็นด้วย
เนม เฮ้ยเนม ไอสารยำเนม
อ๋อจริง จริงจริงจริงผมเล่น killer ไม่เป็นจริง
เป็นผีอยู่ส่วนผีสิเว้ยเป็นผีอยู่ส่วนผีเขาจะวางแผนกันเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
แค่ผมแดงไปไหม
ทรมานผมแหละเหี้ยผม
ผมไม่ได้เอาอะไรสีแดง
ลืมวิธีเล่น killer แล้ว
ดูแรงฆาตกรแรงอะไร
แรงพี่แกเยอะอยู่แล้ว
เออช่วงนี้แกเอ้ยช่วงนี้มันมันมาเล่นเซอร์กับกูไง มันเล่นแต่ฆาตกรนี่อ่ะแดงสีแดงอ่ะแค่นั้นเลย
เดี๋ยวกูเอา perk ไปช่วยคน กูบอกเลยตอนนี้กูวิ่งซับ support
เราห้ามเอาของแดงใช่ปะ
อืม
หรือว่าอะไร
yes
เฮ้ยเราเอาไปดี ฆาตกรโหดกูพูดแค่นี้เอาไปเถอะ
ตัวยังไง
เก่ง
เอาละ
วิ่งเร็วอ่ะ
ตัวเท่าคน
กระโดดเร็วด้วยอ่ะ
เอาละครับ ทุกคน
คือมันจะเล่นง่ายกว่านี้นะถ้าเราไม่เอาชุดที่เชี่ยนี่มา
ตบพี่เต้
ไปไหนพี่
เติมไฟตรงเนี้ย
ปั่นดีจังเลยอันเล็กอันเล็กเฮ้ย
อ้าวเด็ก
ทำไมเป็นผมอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าทำลายตัวเทมดิมันได้ยิน มาซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ใจหมดเป็นหลังพี่เจ็บ
ไอ้เครื่องนี้ซ่อมได้สี่เครื่องนี้ซ่อมได้สี่
มามามาอิสระโอ้ยสุดสุดยอดสุดยอด สุดยอด มึงเอาหาใช่ไหมเนี่ย
จะเปิดยาวยังวะ
อุ้ย
เฮ้ยซอว่ะ
The Pig The Pig The Pig
เดี๋ยวพี่ซอซอ
เฮ้ยเดอะพี
เดี๋ยวพี่ตัวอะไรพี่
นี่มันต่อ
ก็ใส่หมวกกันน็อกนี่แหละก็
ไอ้หมู แดงหมูกันน็อกอ่ะ
มาแล้ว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 
มีแล้วเหรอ
ใครไม่ใช่ผมนะ
ออกมาอย่างนี้แตกนะครับ
เกลือแต่เอ้ยเจ็บ
เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้
เนมเอากับพี่ใช่ไหมเนมไม่ต้องแพ้
อ๋อไอตัวที่มันใส่หน้ากากนะ
เอาเอามึงโดดมาอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ย
โอ้ยสัตว์ทั้งปีนะ
มันไล่กูอยู่เนี่ย บอกไฟป่ะเนมบอกไฟป่ะ
อุ้ยจุกได้วะจุกเป็นอยู่ ได้อยู่
มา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 พี่เจ็บพี่เจ็บ
มามามาอู้อู้ไม่ได้แล้วอ่ะ
เราเราไปด้วยกัน
อุ้ยได้ฮาร์ดได้ฮาร์ดได้
ไอ้เหี้ยแม่งมาติดตู้อีก
ไม่รอดได้ได้ฮาร์ดก็ไม่รอด
โอ้
กูตายยากมาตำ
บอกเลย
บอกเลย
ตู้
เราเอาจริงไง
ฆาตกรแรงหนึ่ง
กู
ใส่หมวก
กูกูเห็นแฟนแล้วกูกูไปซ่อมก่อนนะ
ฆาตกรแรง
ไปเลยทุกคน
เราพี่เจ็บมาเราซ่อมมาสองคนก็พอละ
เจอเพื่อนละหนึ่งคน
เดี๋ยวกูซ่อมคนเดียว
พี่จะช่วยกูใช่ไหมเนี่ย
เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยอะไรเนี่ย
เจอเพื่อนครับ
ทำไมหินแม่งห่างกันนิดเดียวแม่งผ่านแบบนี้
เจอเพื่อนตรงนี้ วิ่งยาวเลย
ไปหาโทเทมไฟกันนะ
ฆาตกรมีหลุยแล้วผมบอกเลยฆาตกรมีหลุย
กูต้องไปเอ่อเครื่องช็อตหรือเปล่า ไอ้เหี้ย
นี่
มามาช่วยกูหน่อยดิ
นี่นะ เอาอยู่นี่นี่
หัวตอนเนี้ย
เฮ้ย ว้าวเฉย
เดี๋ยวผมไปช่วยผมช่วยผมผมวิ่งหาเขาอยู่
ก็หลงก็หลง
แม่งตกตายยากมาเหี้ยเดินมาตำตำตู้ไอ้สัส
มีคนไปช่วยเพื่อนละมีคนไปช่วยเพื่อนละ
เดินมาทำตู้เดินมาชดใช่ไหมเพื่อน
เราชนดิ
หัวพุ่ง เฮ้ยทำไมมาสองเลยวะ
หัวโนได้ป่ะหัวโน
นี่ยังยังใช่ไหมโอเค
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
นักก็วิ่งมาวะ
โอเค
อยู่กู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 
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่เก็บจุ๊อยู่พี่เก็บจุ๊อยู่
เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่อะ
โอเคโอเคงั้นเรา
ไม่เปลี่ยนรูปนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เรานี่ออกกันแป๊บนึง
ถ้าพี่ออกเจอทำไมก่อนข้าง หาเจอพี่
โอ้ยเสื้อเขียว
หลุดดิเอาไม่หลุดอีกไอ้เหี้ย
ที่ไดฮาร์ดไดฮาร์ดไดฮาร์ดไม่รอดไม่รอดไดฮาร์ด ไม่รอด
พี่เจด
ไม่รอด
เสียงหัวเราะ
เชี่ยเอ้ยไม่ทัน
โน้โดนครอบปะนี่หรือว่าครอบได้แค่คนเดียว
ไดฮาร์ดผิดทาง
ครอบหมดเลยแหละ
ไม่
ครอบได้ยี
กูชอบใส่หมวกกูทำไม
<laughs> หมวกกันน็อกไง
ไม่ชอบหมวกตรงนี้
โอเคเครื่องแตกตรง
พี่เจดชอบเสียงดังเหรอพี่เจด
ตอนแรกจะจัดเลยบอกเล่นไม่เป็น
หิวหน่อยหิวหน่อย
มีคนวิ่งมาทางนี้วะ
ผมเกาหลังให้
อะไรกูวะอะไรกูวะ ก็ได้หมดนะครับ
แต่ว่าพี่เบียร์เล่นบลูทูธเนี่ยนะ
ก็ได้หมดนะครับ
ไรวะนี่เหมือนแรงโก
ได้หมดนะครับ
พี่เจดเราเราเราไปช่วยพี่บอล
โอเค
อย่ามาหลอกไฟอุ้ยเฮียโดนได้ไงวะ
เพราะว่า
เฮียแทงหลังข้างบนอีก
โดนนะพี่เต้
โอ้ยังไกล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 
โดดอย่างเงี้ยโดนนะ
จะว่าไปหมวกกูสวยดีเหมือนกันนะ
มีข้างหลังใช่ไหม
<laughs>
มึงไปถอดหมวกไปบอล
ไม่รู้กูอะไม่รู้กูอะ เดี๋ยวกูฮิวตัวเองก่อน
ระวังระวังปากฉีกนะเฮ้ยระวังปากฉีกนะถ้าทำไมเนี่ย
โอเคโอเคกูฮิวตัวเองก่อน
กูหลงเลยพี่เต้น่าจะหลุดอ่ะ
ที่ถอดเลยหาที่ถอดเลย
เจอโทเทมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
สบายใจ
อย่าอย่าเพิ่งใช้เยอะนะแผนที่อ่ะ
เจอโทเทมไฟแล้ว
โอเค
อุ้ยเหลือเยอะ
ใช้ไม่ถึงครึ่งเลยพี่
เจอคนหิวอ่ะ
เดี๋ยวเก็บไว้ท้ายเกมโอ้ไม่ได้ท้ายเกมหรอกไอ้เหี้ยกูดูแล้วเครื่องยังไม่เสร็จสักเครื่องเลย
เอ้าเอ้าเดี๋ยววัด
อะไร
เจอดอกไฟเมื่อกี้
มึงฮิวใช่ปะ
ข้างหลังข้างหลังไม่ข้างหลัง
เจอดอกไฟ
กำลังไปดึงกำลังไปดึง
เอาเดิม
ยินเสียงหัวเราะแบบนี้แสดงว่าพลาดสินะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเอาเอานี่ไปปะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาเอากุญแจกับเรายังไงเราไม่รอดแล้วเอากุญแจไป แผนที่อะไรเนี่ย แผนที่อะไร
บัง
สีแดง
เฮ้ยเดินไปหาพวกมึงแล้วเดินไปหาพวกมึงแล้ว
เสียเอ้ยทำไมของดีต้องมาตกกูวะเนี่ย เนมเรากลัว
เฮ้ยไม่เป็นไร
เนมมันรักกลัว เอาไอ้เหี้ยเนมมันไล่อีกคนวะ
พี่แกจะครอบให้หมด
เนียนเหรอผมเล่น killer เก่งนะน้อง
มันกะจะระเบิดหัวเรา
คน
เครื่องเครื่องไม่เสร็จหัวก็ไม่ระเบิดอะเหี้ยเหี้ยนั่นแหละ
ไม่ใช่
ๆเอ้าใช่ป่ะ
ใช่เหรอ
ไม่น่าโม้เลยสัตว์
ไม่ไม่ไม่เชิงงั้นพี่จะพูดไงดีวะ
ยังโม้เลย
มันยังไม่นับ cooldown อ่ะ
รู้
มันยังไม่นับอ่ะน่าจะเครื่อง น่าจะมี
ไม่ไม่ใช่เครื่องเสร็จเอ่อประตูเปิดเอ้ยเครื่องเสร็จเออเครื่องเสร็จ
มีคนวิ่งมาทางนี้น่าจะเป็นเดวิดนะผมจะผมจะไม่เก็บคนเดิมนะ
อยู่กูอยู่แล้วเหรอ
ทำไมกูได้ยินเสียงไกลๆวะ
ไม่เก็บไม่เก็บคนเดิม
ชูป่ะใครชูป่ะ
โอ้ยเหี้ยข้างหลังกู
อ๋อ
เชี่ย
เก็บไม่เก็บไม่เก็บ
เชี่ยแม่งเนมเนมกูจะตายเนม
คนนี้เหรอ เต้พี่เต้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฝากลูกเมียเขาด้วยเอ้ยเอ้ยอะไรใครวะ
ดูหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อย
เอาคน
ไปแล้วไปแล้ว
หิวหน่อย
ไปเอาคนอยู่
เอามามาเอามา
พี่หิวเก้าเก้ายังพี่
กูรู้นิสัยเนมเนมแม่งชอบให้ ชอบช่วยเหลือ
อุ้ยเชี่ย
ไดฮาร์ดไม่รอด
ได้หาทันไอ้สัตว์ที่หายที่หาย
แผนที่อะไรเนี่ยแผนที่อะไรเนี่ย
เลือดเลือด
แผนที่อะไรเนี่ย
โอ้
สีแดงสีแดง
สีแดงแผ่นที่แดง
เอาเอาให้เสร็จเลยเอาให้เสร็จเลย
พี่บอกให้เอาของ
เอาให้เสร็จเลย
พี่บอกให้เอาของแดงมา
เนม ตายแล้ว ไอ้ก็ไม่ต้องบอกเลยใครแต้มน้อยสุดกูบอก
เอ้า
ไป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 
ตายแล้ว
แล้วพี่เจบอกว่า
เอาจำจำผิดคนนี่อ่ะ
เล่นไม่เป็น
จำผิดคน
ไม่หรือเรากระจอกกันเฉยๆ
โทษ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 
เฮ้ยเขาเอาชิมันจูเหยียบ
ฮิวให้หน่อย ฮิวให้หน่อย
ไปไหน
เราดูให้เจ็บเลย
อย่างเทพเลยครับทุกคน
ผมจำผิดคนเนี่ยผมนึกว่าผิดผมนึกว่าพี่เตหลุดแขวนสองครั้ง
รู้สึกว่ามี Nurse Calling ได้มั้งเนี่ย
แตกแล้วกู
โอ้โหข้อ
โอ้
จอ
แต้มกูหกพัน
เฮ้ยผมโดนล็อกฟรีไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เป็นไรมี ไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ถึงเครื่องถึงเครื่องไม่เสร็จ หัวก็ไม่ระเบิดหรอก รอลงหลุมเราเจ็ด
แล้วก็เล่น
ต้องมีสักคนต้อง
รู้
ได้หลุมแล้วว่ะ
บล็อกบล็อกทีนึงบล็อกทีนึงแตกบล็อกทีนึงแตกโอ้โห
เฮ้ย
โอ้
ไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
ไม่เสร็จ
ไม่มีใครเอ้ย เจ็ดเจ็ดโอเคเอาเอาเสร็จแล้วโอเค
เครื่องไม่เสร็จสักเครื่อง
เออนี่แหละแผนนี้อ่ะเราจะรอดไปด้วยกัน
ไปแล้ว
เจอแล้วตรงเนี้ย
แผนเหี้ยเลย
ไหนอะ
แผนของเราคือรอบหนึ่งแล้วกับรอบหมด แต่ไอ้เหี้ยนี่กูดูแล้วไม่น่าจะรอด
พี่เต้อีกแล้วเหรอ
เออเอาเหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไร
ไปเก็บเดวิดดีกว่า
ไปช่วยไปเลยไปช่วยเลยไปช่วยเลย
เก็บเดวิด
ไปไปเอ้ยไปไปนู้นรอไปหาไปหาคนช่วยกันอ่ะ
อ๋องั้นผมก็โดนดิ
โดนรับแล้วรับแล้ว
โอ้ย
กูรู้
เฟสแรกปะเนี่ยเฟสแรกปะเนี่ย
ว่ากูจะเอา perk อะไรออกว่ะเต้
ผมไม่อยากเล่นคนซ้ำอ่ะเดี๋ยวแม่ง
ฮะ
กูต้องเอาแทงหลัง
ใส่หมวกเรียบร้อย
อะไรนะ
กูจะเอาแทงหลังออก
แล้ว
มันมีใช้อยู่ดีเฮียใส่ perk เหี้ยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แทงหลัง
มึงจะหาเพิร์กดีๆมาใช้
ไม่ไม่ได้ใช้
เอ้าพี่เต้อยู่ตรงนี้วะ
ใช่ปะ
ใช่
พี่เต
มีอะไรแนะนำไหม
้
แล้วมากดผ้า
เฮ้ยทำไปดิไหมทำ
พี่
เหี้ย
ไปดิ
เต้
กูเดินติดอีกแล้วไอ้สัตว์
เขากระโดดไอ้
พี่เต้
กูเดินติดอีกแล้ว
เดี๋ยวผมฮิวตัวเองก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วย
เนม เนม เนมไม่นะเนมอย่าหลอกไฟพี่เนม ไอเนมอยู่ไหนวะไอเนมไอเนม
โอ้พี่เต้พี่เต้
มีตายฮาร์ดอยู่มีตายฮาร์ดอยู่
พี่จะเล่นไม้วะ
มีได้ฮะก็ช่างเหี้ยแม่ง ใช้ไม่ได้
พี่เต้อยู่ทางนี้
ได้ จังหวะแรก
ไปแล้วอ่ะไปแล้วใครเอากูอ่ะ
นี่นี่วิ่งมาละวิ่งมาละ อันนี้หลอกไฟครับหนึ่งทีปะ
เอาเอ้ยเอากูอยู่เอากูอยู่
เอาอยู่ใช่ไหมเอาอยู่ใช่ไหมผมจะไปช่วย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฟันพลาด
เฮ้ย ได้ผลว่ะไม่ได้ผลว่ะ
อันนี้ไม่ได้เก่งเต้อันนี้ฟันเขาฟันพลาด
เอาไอ้เหี้ยคุณกลับมาทำไม
ตีโดดมา จับ
แม่งหลอกไฟกูไอ้เนม
รออะไรอะครับ
พี่เจตเรารอดไปสองคนกันเลย
นี่นี่ นี่นี่
เต้เต้
นี่นี่
กูเห็นจอมึงไอสัตว์เขาโผล่มาเป็นตัวแล้ว
โอเค บอกโอ
โอ้แม่
มึงกดออก
เคไปแล้ว
งมาบอก แม่งมาบอกนี่กูไอ้เหี้ย ไม่ไงถ้า
เอาใส่เอาพี่เต้แตกแล้ว
คือถ้าถ้า ฆาตกรจ้องอ่ะมันมันจะได้ยินเสียงไง เสียงแบบเหมือนโดนล่าเนี่ย แล้วแม่งก็หลอกไฟกูไงกูนึกว่ามันจะไปทางนู้นกูก็เลยมาตรงเนี้ย ควีนโทเทมไฟแล้วอ่ะควีนโทเทมไฟแล้ว
ไม่ต้องห่วง คนจริงไม่ต้องถอดหมวกได้นะไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดหมวก
โอ้ ไม่ออก
เต้แตกละ
ถอดไปไม่ได้ช่วยอะไรหรอกเพราะว่าเครื่องไม่เสร็จ ไม่ต้องซ่อมเครื่องหรอกเครื่องไม่เสร็จหรอก
นับคนผิดวะน่ะ
เออไม่ต้องถอนหรอก
หาหลุม
คน
ซ่อมเครื่องเถอะ
วิ่งมาทางนี้เข้าบ้านวะ
มันหาหลุมยังไงพี่
อุ้ยห้าเครื่องยังยังไม่ออกหรอกต้องเหลือคนเดียวอ่ะคนที่มีกุญแจอ่ะน่าจะรอดสุดแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตอนนี้ต้องต้องสี่เครื่องสี่เครื่องถึงจะ
เออ
ต้องเหลือสี่เครื่องหลุมถึงจะออก
วิ่งเลยวิ่งเลยยังไงก็เห็นเลือด
มันติดมันติดมันติด
ไม่เนียน ไม่เนียน
ช่องนั้นมันติดไอ้เชี่ยพี่ยังงงอยู่เลยไอ้เชี่ยแม่งอย่างกว้างแม่งติด
คน
เฮ้ยมีไม้มีไม้มีไม้
ไม้ก็อย่าไปล้มเลย
เฮ้ยเขานึกว่าจะเล่นไม้
เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
อ่ารู้ไหมว่าความคิดเรามันล้ำลึกมันเยอะ
วนไม้วะวนคนวะ
โอเคน้องสเต็ป
วนวะ
รู้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังระวัง
มุม
วนเป็นนี่หว่าแต่ไม่รอด
เออ
ไม่มีใจหาข้ามไม้มาแล้วก็ไม่ล้มไม้
ตูมตามตูมตามวะ
ไม่ไงโอ้
เฮ้ยเฮ้ยล่าวะล่าวะล่าอีกคนวะ ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงนะ
ดูละเครื่องนั้นจะไปเครื่องนู้นแน่นอน
ไม่ยอมไม่รอดวะไม่ยอมไม่รอดวะ
อย่าไปเปิดหมวกนะ มีเสียง เออแล้วถ้าแล้วถ้าไม่ได้เปิดหมวกแล้วลงหลุมตายไหม
ตูมตองตูมตามเครื่องนั้นแน่นอน
ไม่ตาย
แต่ว่าถ้าไม่เปิดหมวกแล้วออกประตูตายนะ
อืมตาย
แต่ว่าลงหลุมไม่ตายใช่ไหม
อืม
โนแล้วโอ้โหเครื่องเหลืออย่างห้าเครื่อง
ไม่เป็นไรถ้าคนหนึ่งตายอ่ะมันมันจะเหลืออุ้ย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 
เอ๊
ยี่ทำทำอะไร
ผมคานหาเครื่องแล้วพี่
โอ้โหได้เกียร
ผมคานหาหลุม
ไม่น่าเจอว่ะ เจรอบสุดท้ายใช่ปะ
อืมไม่ไม่เฟสสอง
เฟสสองก็เหมือนเฟสสุดท้ายแหละ เพราะว่าไม่มีหลุม
เออก็ก็ต้องปล่อยให้น้องอ่ะก็ต้องปล่อยให้น้องคานอ่ะแค่นั้นแหละ
นอนนอน
โอเค
เฮ้ยทานไม่ได้หลุมยังไม่เปิด
ยาวอ่ะ
เดี๋ยวยื้อให้เดี๋ยวยื้อให้หาดูไม่เจอ
ไม่ปล่อยปล่อยตายไงปล่อยปล่อยตาย เพราะว่าเนมมัน
หลุมยังไม่ ออก
พี่เจผมก็เก้าแล้วพี่
เนมน่าจะเอาบาร์บีคิวไปวะ
นอนยาวเลย
ปล่อยปล่อยตายเพราะว่ามันหลุมมันจะเกิดไงถ้าปล่อยตาย
หลุมยัง ไม่หลุมหลุมมันไม่ออก
เจอตัวเมนหลักผมไง
นี่ถ้ามีอะดรีนาลีนนี่ลุกเลยนะ
ตัวเดอะพิกนี่เมนหลักละ
เฮีย
เมนหลักสุดๆละ
วิ่งต่อเลยถ้ามีอะดรีนาลีน ไม่น่าเจอเลยหรอก คลานไปแบบไร้ความหวัง
อ๋อแล้ว
สีเสียงเด่น
no
เห็นแต่ไกล
no
เยี่ยมเยี่ยม
ตั้งแต่เสื้อแล้ว
สีเสื้ออย่างเด่น
ใช่ตัวพิกเมนหลักผมละ
กูบอกเลย
เดี๋ยวพี่แวบๆมาเมื่อกี้
จริงๆคือผมเล่น
ไม่ต้องดิ้นแล้ว
ผมเล่นโหดโหดสุดละในฆาตกรกลัว
เฮ้ยจะไม่ปล่อยให้เล่นหน่อยเหรอแบบปล่อยให้ดิ้นหลุด
เรียบร้อย
เอาตีซ้ำเนี่ยมีความแค้นอะไรส่วนตัวปะเนี่ย
ไปแค้นผมปะเนี่ย ไหนบอกว่าเล่นไม่เป็น
เฮ้ยด่าไปเลยด่าไปเลย
แนวแหละ
Memories away, now I feel I'm done. And I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.